มาดูกันที่จังหวัดนราธิวาสนะครับปั๊มน้ำมันที่นราปิดค้านนโยบายเก็บภาษีอบจ.ครับ จากกรณีผู้ประกอบการการค้าน้ำมันนะครับ หรือเจ้าของปั๊มน้ำมันในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสปิดให้บริการเนื่องจากไม่พอใจที่อบจ.นราธิวาสปัตตานีและยะลาออกขออนุมัติ เกี่ยวกับการค้าน้ำมันและก๊าซปิโตรเลียมเพื่อเก็บภาษีจากปั๊มน้ำมันทุกแห่งในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยให้ทาง ปั๊มบวกราคาหน้าปั๊มอีกห้าสตางค์ต่อลิตร นำส่งผลให้กับอบจ.ทำให้ราคาน้ำมันหน้าปั๊มแพงขึ้นกว่าเดิมนะครับ และทำให้กลุ่มผู้ประกอบการการค้าน้ำมันไม่มีไม่มีไม่จ่ายภาษีเพิ่มให้กับอบจ.ก่อนจะลุกลามบาดปลายทำให้อบจ.นราธิวาส ไปแจ้งความดำเนินคดีกับปั๊มน้ำมันทั้งสามแห่งในพื้นที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสนั้น ล่าสุด นายธนพลศรีชนะ ผู้รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเปิดเผยว่าเมื่อต้นตนได้พูดคุยกับนาย กุเซน ยาวอุอัสเซนนายกอบจ.นราธิวาสแล้วโดยอบจ.นราธิวาสได้ส่งเจ้าหน้าที่ ไปถอนแจ้งความแล้วส่วนการแก้ปัญหาปั๊มน้ำมันหลายแห่งปิดให้บริการนั้นเย็นวันนี้จึงเชิญผู้ประกอบการการค้าน้ำมันมาร่วมประชุมหรือหารือเพื่อหาทางออก และจะให้ผู้ประกอบการเปิดเปิดปั๊มโดยเร็วที่สุดเนื่องจากไม่กี่วันข้างหน้าจะถึงเทศกาลวันอัฏฐารายอนะครับ ซึ่งจะมีการเดินทางไป ทานเยี่ยมญาติในต่างจังหวัดและถ้ากิจการปั๊มน้ำมันปิดจะส่งผลให้ชาวบ้านทั้งสามจังหวัดเดือดร้อนเป็นอย่างมาก และการปิดปั๊มในระยะยาวนั้น ไม่มีใครได้ประโยชน์อะไรเลยอีกทั้ง ยังทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนหนักขึ้นไปอีก แต่ถ้าการเจรจาในครั้งนี้ไม่ไม่สำเร็จ ก็จะต้องให้ส่วนกลางที่นำหน้าที่ รับผิดชอบโดยตรงโดยมาแก้โดยมาแก้ปัญหา นอกจากนี้จะ จัดการตระเวนตรวจสอบพบว่าปั๊มน้ำมันหลายแห่งนะครับ ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสปิดให้บริการโดยมีการขึ้นป้ายไม่เห็นด้วยกับการเก็บภาษ
อย่ามาลุกลุงเหิมีวะลุกลุงเหิม
น้ำมันอบจที่ชมรมผู้ค้าน้ำมันในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มองว่า เป็น เป็นการซ้ำเติมประชาชน ขณะที่ประชาชนบางส่วนที่ได้รับผลกระทบนะครับจากการปิดให้บริการของปั๊มน้ำมันเริ่มหันมาใช้บริการเติมน้ำมันเถื่อนที่ลักลอบ นำ
อ่านก็ผิด
นำเข้ามาจำหน่ายจากประเทศมาเลเซีย ซึ่งมีจำหน่ายหลายแห่งในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นครับ